ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานหนึ่งปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท
ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องราวของการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ในอดีต หลังจากที่ผมได้นำเสนอเรื่องราวของ Honda เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ Yamaha ที แซด อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Kawasaki เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ และ เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี รวมถึง Suzuki อาร์ จี หนึ่งร้อยห้าสิบ Gamma ก็ปรากฏว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านรู้สึกครั่นไม้ครั่นมือ อยากทดลองขับขี่ อยากสัมผัสอารมณ์ที่ว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนั้นเป็นอย่างไร และก็มีบรรดาสูงวัยหลายท่าน โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องราวในอดีต ที่เคยมีโอกาสเป็นเจ้าของ และได้ลองขี่มาอย่างยาวนานหลายปี มันคือความสุขช่วงหนึ่งของชีวิตที่คนรุ่นใหม่ไม่อาจสัมผัสได้ มีคำถามน่าสนใจครับว่า จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์ทุกค่าย จะกลับมาผลิตมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี กันอีกครั้ง หลายคนอยากรู้ว่าทำไมถึงมีการยกเลิกการผลิตออกไป ทั้งที่ว่าวัยรุ่นในยุคนั้นให้ความนิยมชมชอบขายดิบขายดีเป็นอย่างยิ่ง คำตอบในเรื่องนี้บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า โอกาสที่ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์จะกลับมาผลิตรถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะกันอีกครั้งหนึ่งนั้น เป็นไปแทบไม่ได้เลย ปัจจุบันนี้เรามีการควบคุมเรื่องของค่ามลพิษไอเสียที่เข้มงวดมาก รถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะไม่สามารถทำให้ผ่านได้ หรือถ้าต้องการทำให้มันผ่านก็ผ่านได้ครับ แต่ว่าแรงม้าสูงสุด แรงบิดสูงสุดก็หายไป อัตราเร่งที่เคยจี๊ดจ๊าดมันก็ไม่มีอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าต้องมีการปรับลดเรื่องของการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ลดรอบเครื่องยนต์ลงมา เพื่อให้ค่าไอเสียนั้นไม่มากเกินไป สุดท้ายวิ่งสู้มอเตอร์ไซค์สี่จังหวะไม่ได้ มีบางคนถามครับว่า ถ้าใส่หัวฉีดเข้าไปแบบมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะนั้นจะทำได้หรือไม่ คำตอบก็คือใส่ได้ครับ แต่ว่าต้นทุนการผลิตนั้นก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย และข้อมูลในปัจจุบันนี้ไม่สามารถบอกได้ครับว่าค่ามลพิษไอเสียที่ออกมานั้น สามารถทำให้ผ่านมาตรฐานของยูโร ไฟว์ หรือมาตรฐานมอกของเมืองไทยขั้นที่เจ็ดได้หรือไม่ ในช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ก่อนจะมีการยกเลิกการผลิตมอเตอร์ไซค์สองจังหวะไปนั้น Honda เองก็เคยมีแผนในการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะหัวฉีด แต่สุดท้ายแล้ว พัฒนามอเตอร์ไซค์สี่จังหวะนั้นถูกกว่า คุ้มค่ากว่าในระยะยาว เวฟ หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นแรกที่ออกมานั้น ต้นทุนการผลิตหัวฉีดแพงขึ้นคันละประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเป็นสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี สองจังหวะ ราคาจะยิ่งแพงขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าผลิตจำนวนน้อย อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น Honda ก็มีแผนพัฒนามอเตอร์ไซค์สองจังหวะอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกกันว่าระบบ เอ อาร์ ซี หรือ Activate Radical Combustion เป็นการพัฒนาเครื่องยนต์สองจังหวะให้มีมลพิษต่ำ โดยไม่ต้องใส่หัวฉีดเข้าไป โดยมีการปรับดีไซน์ของเสื้อสูบใหม่ ช่องพอร์ต ไอ ดี ไอเสีย ขยับต่ำลงมาจนถึงเกือบศูนย์ตายล่าง ซึ่งจะทำให้พื้นที่ด้านบนของช่องพอร์ต ไอ ดี ไอเสีย มีปริมาตรที่มากขึ้น เพิ่มกำลังอัดให้กับเครื่องยนต์ในการเผาไหม้ที่ดีขึ้น มันถูกพัฒนาขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่งครับ และก็ยกเลิกไปอย่างน่าเสียดาย และคนไทยก็ไม่ได้ใช้กัน เพราะว่ามันถูกผลิตและจำหน่ายในต่างประเทศเท่านั้น ผมเคยทดลองขับขี่มอเตอร์ไซค์สปอร์ตอยู่รุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งสองห้า อาร์ รถสองจังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ที่มีการดัดแปลงระบบการจ่ายเชื้อเพลิงจากคาร์บูเรเตอร์เป็นหัวฉีดของ Orbital สามสิบ ปีที่แล้วเขามาโชว์ตัวที่เมืองไทยครับ และผมก็ขอทดลองขับขี่ด้วยตัวเอง ก็ปรากฏว่ามันขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล ไม่มีควันพิษแม้แต่นิดเดียว ควันขาวที่เคยมีมากมาย แทบจะหายไปเลยก็ว่าได้กับเจ้า Orbital เอ็น เอส อาร์ หนึ่งสองห้า อาร์ ในวันนั้น เอาไว้โอกาสหน้า ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่า มอเตอร์ไซค์สองจังหวะหัวฉีดนั้นเป็นอย่างไร มีคำถามน่าสนใจครับว่า ทำไมเมื่อก่อน เมืองไทยของเราผลิตมอเตอร์ไซค์ได้ไม่เกินไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี รุ่นขนาด สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย หกร้อย ทำไมไม่มีค่ายไหนผลิตออกมาจำหน่ายควบคู่ไปกับมอเตอร์ไซค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี คำตอบในเรื่องนี้ก็คือว่าในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมา รัฐบาลไทยมีแผนส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทย โดย บี โอ ไอ ได้ประกาศยกเว้นการเก็บภาษีเครื่องจักรต่างๆ ที่นำเข้ามาผลิตรถมอเตอร์ไซค์ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ยกเว้นภาษีรายได้ และอื่นๆอีกหลายข้อ เพื่อจูงใจให้ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์หันมาลงทุนผลิตมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยมากขึ้น โดยมีการกำหนด local content หรือว่าการใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยให้มากขึ้นมากขึ้น จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้อุตสาหกรรมของการผลิตมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย เติบโตเพิ่มมากขึ้นในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมา รัฐบาลไม่ได้มีการห้ามการนำเข้ารถมอเตอร์ไซค์เกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี มาขายในเมืองไทย แต่เป็นการปรับเพิ่มภาษีนำเข้า เพื่อให้รถมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาด ซี ซี สูงๆ มีราคาแพง และไม่สามารถทำตลาดมาแข่งขันกับมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยได้ สรุปก็คือว่าตั้งกำแพงภาษีกับมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมการผลิตมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยนั่นเองครับ และเมื่อมีกำแพงภาษีที่สูง ก็ไม่มีใครนำเข้ามาขายเพราะว่าราคาต่อคันนั้นจะสูงมาก แต่ว่าในภายหลังก็คือปี สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว รัฐบาลก็มีการส่งเสริมการลงทุน ผลิตมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในเมืองไทย เราจึงเห็นโรงงานของไทรอัม คาวาซากิ ฮอนด้า ดูคาติ บี เอ็ม ดับเบิลยู ฮาร์ลีย์เดวิสัน มาตั้งโรงงานประกอบผลิตมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย เพื่อใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก เราจึงได้ใช้มอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ สองร้อยห้าสิบ ซี ซี ขึ้นไป จนถึงบิ๊กไบค์ขนาดกลาง หกร้อยห้าสิบ ซี ซี ที่ผลิตในเมืองไทย และมีราคาที่ไม่แพงเกินไปนัก อีกทั้งยังมีการส่งออกไปยังตลาดทั่วโลก นำเงินตรากลับมาสู่ประเทศไทยด้วย หลายคนที่เข้าใจผิดคิดว่าประเทศไทยห้ามผลิตมอเตอร์ไซค์เกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ความจริงแล้วไม่ใช่เช่นนั้นครับ ทุกค่ายสามารถผลิตได้เพียงแต่ว่าจะมีภาษีที่สูง สุดท้ายก็เลยไม่มีค่ายไหนผลิตรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ออกขายในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมา เรื่องราวของวงการมอเตอร์ไซค์ยังมีอะไรอีกมากมาย โอกาสหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังกันใหม่ครับ
เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า สามพัน ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ Summit Capital Leasing ได้เลย